Shopee Candy นะครับ ด่านหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เล่นมาร้อยกว่ารอบแล้ว จัดเลยนะครับ อืม หาทางเพิ่มจำนวน candy ไปก่อน
ดีงาม ดีงาม สุดยอด ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
โอ้โห รอบนี้ได้เสีย ได้เสีย อือ อือหือ ไม่ผ่านแม่ตีตายนะครับแบบนี้
สุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
ดีงาม
โอ้โห อือหือ
ดีงาม
จัดไป อือหือ
ยอด
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
ดีงาม